สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นกระถางปูนปั้น สามสิบคูณยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ก็อันดับแรกเราจะมาขึ้นแบบทรายก่อนนะครับ จะใช้ทรายละเอียดนะครับมาทำขึ้นแบบทราย จะมีแบบทรายแล้วก็แบบปูนนะครับ พอขึ้นแบบทรายเสร็จแล้วก็จะใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ทาไปตรงแผ่นที่เราลองทำนะครับ พอขึ้นแบบทรายเสร็จเราก็มาใช้น้ำปูนเค็มนะครับ มาราดให้ทั่วนะครับ ในแบบทรายที่เราได้ทำไว้นะครับ ราดให้ทั่วๆนะครับ น้ำปูนเค็มก็คือปูนผสมน้ำอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ผสมทรายนะครับ ครับพอใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ปูนเซตตัวแล้วก็มาใส่ลวดนะครับ กระถางใบนี้จะไม่ใหญ่นะครับ ผมก็เลยใส่แค่สองเส้นนะครับ ลวด ตรงปากกระถางกับตรงก้นกระถางนะครับ เสร็จแล้วมาขึ้นปูนรอบสองนะครับ ผมจะใช้เป็นปูนผสมทรายครึ่งต่อครึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แบบปูนปั้นครับ ครับ ตรงที่ปูนไม่เต็มเราก็ใช้เกียงนะครับ ตักขึ้นมาแล้วก็ใส่เข้าไปตรงไหนที่มันไม่เต็มนะครับ ครับผมก็ปั่นอีกรอบนึงนะครับ ก็จะเก็บน้ำไอเนื้อปูนนะครับ เอาไปทำเป็นน้ำแล้วก็ราดลงไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นจนได้ตามที่เราพอใจนะครับ ครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ครับ ตอนนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้น้ำปูนเค็มนะครับ เก็บรอบสุดท้าย ครับ เสร็จแล้วก็มาตัดขากระถางกันนะครับ ผมใช้มีดนะครับ มีดทำครัวนี่นะครับ ตัดขากระถางกระถางใบนี้เดี๋ยวผมจะทำมาใส่ชวนชมนะครับ ต้องใส่ชวนชมเราต้องใส่กระถางลึกๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนดินบ่อยนะครับ ครับผม ก็จะตัดให้ครบสี่ด้านนะครับ ครับหลังจากที่ตัดขากระถางเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเจาะรูระบายน้ำกันนะครับ ครับผมจะเจาะเป็นห้ารูนะครับ ตรงขอบ สี่รูครับผมแล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งรูนะครับ ครับหลังจากที่เจาะ รูเสร็จแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบสองชั่วโมงนะครับ พอแห้งแล้วเราก็ครบสิบสองชั่วโมงเราก็มายกออกจากแบบทรายนะครับ เนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้สิบสองชั่วโมงก็แห้งดีแล้วครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับ